ใครฆ่าลูกวรนุช ใครมือสังหารเนี่ย ไอตัวไหนเนาะฆ่าลูกวรนุช
คุณนายสามสีแน่เลย คุณนายสามสีลูกดกนั่นน่ะ สงสัยว่าพาลูกมา เอ่อ ฝึกทดสอบการไล่ล่าแน่เลยไปจับลูกวรนุชมาหนึ่งตัว ตายซะแล้วลูกวรนุช
ฆ่าแล้วก็ไม่กิน เอามากัดเล่น กัดจนตายเลย นี่แหละหล่อนใช่ไหมเนี่ยที่ไปกัด ลูกวรนุชนี่แหละพวกหล่อนนี่แหละกัดวรนุชตายวันนั้นฉันเห็น นี่แหละหล่อนนี่แหละ นี่แหละ อาจจะทั้งฝูงเลยนี่แหละ คุณแม่พาไปฝึกวิชาการ ล่าเหยื่อนั่น นี่แหละใช่เลยล่ะคุณแม่พาลูกไปไล่ล่าลูกวรนุชตายไปหนึ่งตัวเจอแล้วผู้ต้องหา ตัวแอบอยู่นี่ผู้ต้องหาตัวจริงไปแล้วผมนี่แหละตัวจริง ผมนี่แหละตัวจริง ใช่ไหม ฆ่าลูกวรนุชใช่ไหมแก แน่นอน นั่นไงไม่กล้าสบตา แน่นอนฆ่าลูกวรนุช เจ้าทองใช่ไหมที่ฆ่าลูกวรนุชใช่เปล่า ใช่เปล่าอ๋อผมเองที่เป็นคนฆ่าครับ แกใช่ไหม ยกมือขึ้น ยอมให้จับซะดีๆ ใช่เปล่าแกนี่แหละหน้านี้แหละ